สวัสดีครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในงานเกษตร เพื่อนๆที่มีใจรักในต้นไม้มงคล และเพื่อนๆที่มีใจรักในต้นว่านเสน่ห์จันทร์ทุกๆท่านครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สำหรับวันนี้ลุงมหาก็จะพาเพื่อนๆมาชมต้นไม้มงคลต้นนี้เลยครับ ต้นลีลาวดีครับ สำหรับต้นลีลาวดี หลังจากที่เขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว ก็เป็นที่นิยม นำไปปลูก ตามบ้านเรือนตามสวนมากยิ่งขึ้นนะครับ มากกว่าสมัยก่อน เนื่องจากชื่อ ที่เป็นมงคลนั่นเอง สำหรับการปลูกต้นลีลาวดีก็ ไม่ใช่เรื่องยากครับ สามารถเพาะชำได้ง่ายมาก ก็เพาะชำโดยวิธี นำกิ่งอ่อนของเขาครับปลายกิ่งอ่อนนี่ ตัดประมาณหนึ่งคืบนะครับนำไปปักชำ ประมาณสิบห้าวันเขาก็งอกรากใหม่แล้วล่ะครับ สามารถเพาะชำได้ง่ายขยายพันธุ์ได้ง่าย แล้วก็มี ดอกที่มีสีสันสวยงาม ก็มีหลากหลายพันธุ์ครับมีทั้งสีขาว สีชมพูสีเหลือง มากมายหลายสีให้เลือกครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นสีชมพูนะครับดอกสีชมพู สวยงามมากๆครับ ก็เป็นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งที่ น่าปลูก ไว้ประดับเป็นอย่างยิ่งนะครับ นอกจากความสวยงามแล้ว เขาก็ยังให้ร่มเงาที่ดีด้วยครับ ส่วนที่ต้องระวังของต้นลีลาวดีก็คือยางของเขาครับ ยางของเขาก็จะมีพิษสักนิดนึงก็ระวัง ไม่ให้โดนผิวหนังนะครับ ก็สำหรับคนที่แพ้ ก็อาจจะเกิดผดผื่นคันได้นะครับ ยิ่งท่านที่มีแผลตามร่างกายก็ยิ่งต้องระวังไม่ให้โดนยางของเขาครับ เวลาปักชำเราก็ควรจะใส่ถุงมือครับ เพื่อป้องกันพิษจากยางของเขานั่นเองครับ นอกจากนั้นแล้ว เขาก็ สามารถ ปลูกประดับบ้านประดับสวนได้เป็นอย่างดี ให้ความสวยงาม ให้แก่บ้านเรือนได้อย่างดีเลยล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงมหาก็มีต้นลีลาวดีนี่แหละครับ มาฝากเพื่อนๆถ้าหากว่าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ลุงมหาด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ลุงมหาก็ขออวยพร ให้เพื่อนๆทุกคน จงรวยรวยรวย รวยทรัพย์ รวยปัญญา รวยบุญสุนทาน รวยความสุข รวยสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ลุงมหา สวัสดีครับ